สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Frameplay วันนี้จะมาพูดถึง สาม เคล็ดลับในการเตรียมตัวก่อนเล่น LOL Wild Rift นั่นเอง แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงอัปเดตใหม่ๆด้วยนะครับ ในเคล็ดลับแต่ละอัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า เคล็ดลับที่หนึ่งแชมเปี้ยน เรื่องนี้สำคัญมากเลยครับ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักแชมเปี้ยนดีพอเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่า skill ulti ทำงานยังไงบ้าง อย่างเช่นแอนนี่เนี่ย ถ้าสะสมเกรดนะครับ ครบตามที่กำหนด เวลาเราใช้ skill เนี่ย มันก็จะเกิด stun นะ บางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ แล้วเราจะลองไงในเมื่อ LOL บนมือถือยังไม่เปิดเลย ก็ให้ลองดูบน พี ซี ก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยไม่มีเล่นบน พี ซี ผมได้ทำคลิปแนะนำแชมเปี้ยนไปแล้วนะครับ ว่ามีตัวละครตัวไหนบ้างที่เปิดแล้วก็มี skill อะไรบ้าง ก็ลองไปดูกันได้นะ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องรอตัวเกมเปิดก่อนเราถึงจะรู้ว่า เอ้ยแชมเปี้ยนเนี่ยมีอะไรปรับบ้าง เพราะบางตัวเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆนะทำให้มันเล่นง่ายขึ้นทำให้มันแบบว่าเข้ากับสไตล์ของมือถือมากขึ้นด้วยนะ และเคล็ดลับข้อที่สอง เกมนี้เนี่ยเติมเงินก็เทพไม่ได้นะ แค่ skin สวยเฉยๆ เกมนี้เนี่ยจะเน้นการสะสม skin สำหรับแชมเปี้ยนที่เราชื่นชอบ ซึ่งก็จะมีหลากหลายให้เราเลือกเลยนะครับ บอกเลยครับว่าเราเห็นแล้วเนี่ยเราก็อยากจะมาได้ครอบครองกันเลยทีเดียว แชมเปี้ยนแต่ละตัวเนี่ยก็มีการปรับให้สมดุลมากขึ้น แล้วก็เข้ากับสไตล์ของมือถือมากขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็รอเกมนี้กันแบบจับขอบมือถือรอกันเลยทีเดียว ซึ่งตัวเกมเนี่ยเขากำลังจะเปิดให้เล่นนะครับ ทดสอบสำหรับคนที่ได้รับอีเมลนะครับในการลงทะเบียนทดสอบนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูเหล่าแชมเปี้ยนไปด้วยกันเลยนะ ว่ามีแชมเปี้ยนตัวไหนบ้างที่เรากำลังเล็งไว้นะ ถ้าเกิดว่าใครเล็งตัวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ บางคนก็อาจจะบอกยาซูโอะอะไรอย่างนี้ บางคนก็บอกอาจจะ support นะ นามิอะไรอย่างนี้ นาซัต คือส่วนตัวเนี่ยผมก็เล็งนาซัตไว้เหมือนกันนะ คือชอบเหมือนกันนะครับ หรือมิดฟอร์จูนอย่างเงี้ย เออ มันก็แบบเป็นตัวละครที่สายเกลียนยิงเกลียนอยู่เนาะ หรือจะเป็นจิงนะครับ จิงก็เกลียนเหมือนกัน อ๋อ แต่ละตัว อุ้ย พี่พุงพุ้ยมาแล้วครับ นี่กากัส อ๋อ แจ็ค ตัวแชมเปี้ยนเนี่ยผมว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ แต่เขาอาจจะยังไม่เปิดเผยนะครับ แบบอุบไว้ก่อนให้เราแบบเฮ้ยลุ้น เฮ้ยทำไมตัวนี้ไม่มี เฮ้ยตัวนั้นไม่มี แต่จริงๆอาจจะมีก็ได้นะครับ หลังจากที่เปิดทดสอบมาจริงๆแล้ว และผมคาดว่านะครับ ประมาณเกือบสิ้นปีนี่แหละ ปีนี้นะ น่าจะเปิดทำการแบบเป็นทางการแบบว่าทุกคนได้เล่นเนี่ย ผมก็คิดว่าข่าวดีน่าจะเร็วๆนี้นะ โอ้โหแบบ อยากเล่นมากๆเลยอะเกมนี้ โอ้โหรอนานละคือในมือถือเนี่ยบอกเลยว่ากราฟิกสวยงามอลังการงานสร้าง โอ้โห เห็นแล้วก็อยากจะเล่นแล้วเนี่ย รอไม่ไหวแล้ว เปิดเมื่อไหร่นะ รับรองว่าทำยาวๆแน่นอนนะ แต่ก็ยังมีจัดอันดับเหมือนเดิมนะครับ ไม่ทิ้งกัน และเคล็ดลับข้อที่สามที่เราจะต้องรู้เลยนะ อันนี้คือเราจะต้องเรียนรู้เรื่องของ skill อย่างเช่น ถ้าเราเป็นสายฟาร์มเนี่ย เราก็ต้องเอา smite ไปอย่างงี้ใช่ไหม หรือเราเป็น support นะครับ เราก็ต้องเอา heal ไป หรือว่าเอาเป็นตัว slow ไป ขึ้นอยู่กับตำแหน่งในเลนที่เราเล่นแชมเปี้ยนตัวนั้นด้วยนะ ส่วนของ rune เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าเราสามารถจัด rune เนี่ยให้เข้ากับตำแหน่งที่เราเล่นได้ และการเล่นในแต่ละรอบเนี่ยมันจะจบเร็วมากๆเลยนะ เพราะว่าเขามีการปรับให้ตัวเกมเนี่ยมีความไวขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตีป้อม ตี minion ในเลนเนี่ยมันก็ตายเร็วขึ้นด้วยนะ เพื่อให้เกมเนี่ยมันเดินได้ไวขึ้น อันนี้เขาก็จะเปรียบเทียบนะครับ เป็นฝั่ง blue กับฝั่ง red ก็คือ สองฝั่งนั่นเองว่าเออสมมติว่าเราเป็นสีนี้เอ้ยมันจะต่างกันยังไง เราจะเห็นมุมมองแบบไหนอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเขาก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะฟาร์มในป่าเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้เลยนะ เพราะว่าเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยดูดิเขามีการให้ดูท่าทางครับว่ามันไม่ได้แบบยืนนิ่งๆอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันมีท่าทางต่างๆเนี่ยขยับไปขยับมากระโดดได้โอ้โห ก็เรียกว่าเก็บรายละเอียด detail ได้ดีมากๆเลยนะ อืมอย่างแจ่มอะถ้าเราสังเกตภายใน map เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะคล้ายๆกับเวอร์ชัน พี ซี นะ แต่มันมีบางอย่างเนี่ยที่เพิ่มเติมเข้ามาแบบใหม่ๆนะ ซึ่งเราอาจจะต้องมาสำรวจกันอีกทีนึง เพราะว่าภายในเกมเนี่ยมันมีอัปเดตแบบให้เข้ากับแบบฉบับมือถือ เพิ่มความไวในการเล่นมากขึ้น มันก็เลยต้องมีของนะครับที่ช่วยทำให้เกมเนี่ยมันเดินไวขึ้น และในส่วนของโหมดเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ด้วยนะว่ามีโหมดอะไรบ้าง มันก็จะมีโหมดธรรมดา normal แล้วก็มีโหมดที่เล่นกับคอม หรือก็คือเราสามารถชวนเพื่อนมาได้ด้วยนะเราก็เล่นกับคอม หรือว่าจะเป็นโหมดพิเศษต่างๆ เนื้อเรื่องนะที่เขาเพิ่มเข้ามา อันนี้ก็เป็นโหมดพิเศษ แล้วก็ในส่วนของ rank ต่างๆนะครับที่เราสามารถเก็บ rank ได้ เออ เนี่ยผมก็ชอบอยู่นะครับ ชอบลง rank เพื่อสะสม คือถ้า rank มาเนี่ยก็อยากจะสะสมมาจนถึงระดับสูงสุดไปเลยดีไหมในส่วนของ skin เนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลาย รับรองว่าเงินหมดกระเป๋ากันแน่นอน โอ้โหดูดิโหยภาพเปิดนี่โคตรเท่เลยอะเอาแบบเห็นแล้วแบบโอ้โหอยากที่จะ เฮ้ยกระเป๋าตังค์สั่น จริงๆ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเติมบนเวอร์ชัน พี ซี ไปเยอะแล้วนะฮะ อย่างเช่นผมเองเนี่ยก็เติมไปหลายพันแล้วเหมือนกัน เออเสียใจจริงๆเลย ถ้าเกิดว่าเปิดในเวอร์ชันของมือถือ เราก็คงต้องเปย์ใหม่อีกดีโอ้โถเอ้ยเพราะว่ามันไม่ได้รวม ไอ ดี นะ คนใหม่ๆเนี่ยไม่ต้องเสียใจเลยนะครับ เพราะว่าคนเก่าก็ต้องมาเริ่มใหม่หมดเลย โอ้โหนี่แหละคือข้อที่มันดูแบบแฟร์ๆนะมันเท่าๆกันเนี่ย เราก็ต้องมานั่งสะสมแชมเปี้ยนใหม่หมดเลย โอ้โหเอ้ย เนี่ยผมอยากได้คนนี้เหมือนกันจิน โอ้โห โคตรเท่เลยอ๋อก็เป็นว่าหลังคลิปนี้ไปนะครับ ผมก็ให้ดูบรรยากาศโดยรวมของตัวอัปเดตทั้งหมดเลยละกันนะครับ มันอาจจะซ้ำไปนิดนึงนะ
Want to know if our onboarding is going to help your friends find the magic and the fun in League of Legends so you can play together. Last, we're testing our infrastructure and service capabilities. The game's got to run smooth on your device, lag-free on the network, and free of cheats and cheaters. So check your email if you pre-registered. We're excited to get you into the game. And to prepare for that, we're gonna give you a peek at what we're up to with updates from across the team.
Hi everyone, I'm David Xu, the product manager for Champions on Wild Rift. We talked about Champions a while ago, and our philosophy remains simple. We want to retain the feel of your favorite champions so they are authentic to what you know from League, and we only look for changes where it makes sense, like to accommodate Wild Rift's faster game pacing.
Share with you today, so let's get started. Wild Rift's gameplay will look pretty familiar to League players, so we thought we'd start at the same place every League game does. Let's head into Champ Select. Just like on P C, you can select from a range of summoner spells that give you powerful but limited tools to turn the tide of battle. Smite will be a little different, but we'll get into that later. With Wild Rift's rune system, we're looking to bring the meaningful pre-game decision-making of Runes Reforged on P C, but streamlined for shorter game sessions. There are eight keystone runes to choose from, like Electrocute, Aery, and Conquer. You can then pick three minor runes to complement your choice. We added a few new minor runes unique to Wild Rift, like Sweet Tooth, which grants you gold when you eat honey fruit, and Loyalty, which gives you and your lane partner defensive stats when you're close to each other. And this bonus stacks too. You might have figured out some of this already from our previous gameplay clips, but let's talk about some of the features of our map, which is called Wild Rift.
There are three lanes in the rift. Pick one and push forward. Defeat the enemy turrets and Nexus to win.
Wild Rift still has all the phases of a League game that you would expect, but shortened to fifteen to twenty minutes. From last hitting and trading in the laning phase, to setting up the perfect gank, to fighting over that crucial dragon, to clutch team fights. For junglers, you can now choose whether you want challenging smite or chilling smite after you finish off four major jungle camps. That way you can get straight into ganking as soon as you're ready. You can expect to find many in-game items you'll know from P C which can only be bought in the fountain. While the number and tuning of items may be different, their purpose is almost identical. For instance, Rabadon's Deathcap is still the go-to item for stacking up your ability power. And Trinity Force still deals tons of damage. We also need feedback on our new Tear of the Goddess item designed for tanks. It's called Fimbulwinter, and it'll grant you a shield when you crowd control someone. Wild Rift also features many familiar active items, but each player can only purchase one. These active effects are now bought as a third tier for boots, and you can mix and match any upgrade with any boot type. Support players might want to pick up the Redemption enchant, and tanks can grab the Stone Plate for extra resistances. Or maybe you'll want to try something that's totally different. We've added a quick buy pop-up for when you really need to get back to lane quickly, too. We've built Wild Rift's gameplay with depth and strategy in mind. We want this to be a MOBA that's easy to pick up with friends, with a high ceiling for mastery, so we're hoping the core five v five experience lives up to your expectations. Speaking of five v five, the regional alpha also has co-op versus A I available to practice your skills, a tutorial that covers controls and abilities, and we're looking to add new modes after launch. Alpha players can even test the rank system, which we've designed to retain the core competitive spirit of League, with a few adaptations for new platforms. We'll talk more about this at a later date. That's all from me. Now let's talk about skins.
Hi, I'm Christina Won, and I'm the product lead for personalization on Wild Rift. And we know typically when it comes to monetization, mobile games have a lot going against them, with things like business models that force you to pay to play, wait timers, tons of annoying pop-ups. I don't really love that experience, so we're not going to do that. We want to offer you a range of ways in which you can express yourself, whether that's customizing your profile, showing off after you've outplayed someone, or using your favorite skins.
So we're committing to following the business model from League P C, meaning you can earn all champions for free and paying is optional. It's not a core part of the game, and it should never feel like you're forced into it. All right, with all that said, let's look at some skins.